สวัสดีครับวันนี้เกมเรียนของก้าว Mister K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ครับ กลางเดือนได้มาแล้วครับ ซึ่งคลิปนะครับผมจะรีวิวทั้งตัวละคร และก็โชว์ skill ให้ดูพร้อมๆกันในคลิปคลิปเดียวนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ซึ่งกาชาใหม่กาชาเนี่ยตัวละคร ผมขอ spoil นิดนึงแล้วกันนะ คือมันธรรมดามากๆเลย คือทั้งหน้าตาแล้วก็ skill มันดูเหมือน เป็นการเอาตัวละครเก่าๆมารีเมคใหม่อ่ะ <laughs> เหมือนประมาณว่าเคแลบอ่าคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็เลยจับอ่ะจับสี่ดาวมาสักตัวหนึ่งจับสี่ดาวนะ เน้นย้ำสี่ดาว จับสี่ดาวแล้วเอามาอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยกลายเป็นห้าดาวใหม่ และขายได้ ประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นเลยครับ แต่แต่ค่าพลัง อาร์ บี skill link นั้น อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะอ่อนครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ กาชาใหม่ครับ อูริว เลนจิ และก็ซาเอลอพอลโลแกรนครับ ซึ่งอูริวครับขอพูดก่อนนะนิดนึง อูริวนั้นมันเป็นตัวละครที่หลายคนพูดถึงมากๆ ในกาชาของอิจิโกะพ่อลูกหนึ่ง ลูเคียจังแม่ลูกหนึ่ง และทำไมถึงไม่มีเลนจิ เลนจิตัวละครตัวนี้คือตัวละครตัวแรกในรอบประมาณ หกเจ็ด เดือนละมั้ง ที่เลนจิห่างหายกันมาครับ นี่คือตัวละครตัวแรกนะของเลนจิในรอบประมาณครึ่งปีอะกาชานี่ก็จะมีกาชารวมกาชาเดี่ยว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 เนาะโอเคมาเริ่มกาชารวมก่อน เหมือนรีบอะ <laughs> กาชารวมก็จะมาในวันที่สิบหกนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบหกเนาะสิบหกถึงยี่สิบหกนะครับ กาชารวมตัวละครก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเคมารีวิวกันเลยครับ เริ่มจากสัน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 ตัวละครแถวล่างนะครับ ด้านขวามือนะ สันสันเป็นตัวละครสายตี skill แบบตีระยะใกล้ แต่ skill และท่าทางที่ออกไปนั้นมันไม่ใกล้ครับ มันออกกลางๆซะมากกว่า ผมเลยขอเรียกว่าเป็นสายตีกลางนะครับ กลางทั้งการตีธรรมดาและการตี skill skill เน้นด้านหน้า วงไม่กว้างมาก เน้นแค่ด้านหน้า ขอให้ไปสักหกคะแนนครับ หกคะแนนครับสั่นๆครับ ต่อไปคือฮาริเบล ฮาริเบลนั้นเป็นตัวละครสายตี skill แบบตีระยะไกล skill สองสามารถปล่อยล่มออกไปด้านหน้าคงอยู่ประมาณห้าวิ เออ skill วงกว้างกว่าซันๆเนาะขอให้ไปเจ็ดคะแนนครับ เจ็ดคะแนนครับฮาริเบล ต่อไปคือไอเซน ไอเซนนั้นเป็นตัวละครสายตี skill เอ้ยตีธรรมดา แบบระยะใกล้ที่ค่อนข้างจะแรงมากๆ skill อาร์ บี ก็คือเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ skill link เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มี skill โดยรวมก็คือเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill สองก็คือจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกมารอบตัวคงอยู่ประมาณ ห้า วิ เก่งนะ ขอให้ไป แปด คะแนนครับ แปด คะแนนก็ไอเซน และก็อิซเน่ อิซเน่นั้นเป็นตัวละครสายตี skill แบบตีไกล skill หนึ่งด้านหน้าค่อนข้างจะไกลมากๆ skill สอง buff เกราะได้และทำ damage รอบตัว skill สามทางหน้าจอค่อนข้างจะดีนะ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับอิซเน่ครับ แล้วก็คิสึเกะคิสึเกะค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ตีแล้วมีช่องโหว่นิดนึง เป็นตัวละครสายตี skill แบบตีไกล skill หนึ่งด้านหน้าซึ่งมันไม่ไกลมากและก็ไม่กว้างเลย skill สองรอบตัวแต่มีช่องโหว่โคตรๆ skill สามด้านหน้าแล้วก็มี skill อาร์ บี ในการทำให้ศัตรูนั้น ติดพวกไฟช็อตแรงขึ้นแต่ skill ที่มีผลของการติดไฟช็อตหรืออ่อนแรงนั้นมีแค่ skill สามกับไม้ตายเท่านั้น เลยทำให้ผลของการติดพวกนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นเนี่ยมันดูไม่ค่อยคุ้มเลยครับขอให้ไปแค่ เจ็ดคะแนนครับเจ็ดคะแนนครับคิสึเกะครับและก็อิชิน อิชินนั้นจุดเด่นๆก็คือ skill link ในการตายเกิดได้ skill สาม skill ก็จะมีการติดเผาไหม้ได้ด้วยแต่ดูค่อนข้างจะธรรมดาหน่อยนึงเนาะขอให้ไปเจ็ดคะแนนครับเจ็ดคะแนนครับอิชิน แล้วก็ปู่ของเบคุยะปู่ค่อนข้างจะดีนะ ตีธรรมดาค่อนข้างจะไกลและก็รัวมากๆมี skill link ก็คือถึกขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี ก็จะมีการกันติดชะงักด้วยปู่สามารถเอาไปลง พี วี พี ได้นะครับ ปู่ค่อนข้างจะถึกนะตีรัวด้วยตีไกลด้วย ขอให้ไปแปดคะแนนครับปู่เบคุยะ แล้วก็อิจิโกะอิจิโกะตัวละครตัวนี้สามารถตีใต้ดินได้และก็ skill ด้านหน้าค่อนข้างจะไกลโคตรโคตรกว้างโคตรโคตรขอให้ไปเลยเก้าคะแนนครับแล้วก็ skill ไม่ตายสามารถเปลี่ยนร่างได้ด้วย แล้วก็ป้าม่วงครับ ป้าม่วงตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะเป็น key หลักสำคัญ ในหอคอยครับ skill ผู้สังหารของป้าม่วงก็คือโจมตีคนแรงขึ้น แจ่มหายากแจ่มมาก skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลิงก์ก็โคตรดี skill อาร์ บี ก็จะมีการตีทะลุกาดได้ด้วย อาร์ บี ก็ดี ป้าม่วงขอให้ไปเลยเก้าคะแนนครับป้าแกเก่งจริงๆนะ แจ่มมากๆครับป้า
随分な数だな。問題ないさ。
世界には君の知らないものもあるってことさ。終わりだよ。
ก็อูริวครับ สกิลอย่างที่เห็นเลยครับ สกิลของอูริวค่อนข้างจะดูธรรมดาเนาะคือไม่ค่อยจะโดดเด่น แต่ก็ไม่ได้ดูแย่นะ ไม่ได้ดูแย่นะครับ แต่ผมคิดว่า อ่า ผมไม่ค่อยถูกใจอ่ะ <laughs> ผมไม่ค่อยถูกใจ คือมันดูธรรมดาเกิน แต่ก็ถือว่าอ่ะก็ดูใช้ได้แหละ พอใช้ได้เนาะ ส่วนค่าพลังล่ะ อูริวนั้นเป็นสายตีสกิลนะครับ มีพลังโจมตีของสกิลอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ก็ถือว่ากลางๆเนาะ ไม่มากไม่น้อยเกินไป สกิลผู้สังหารก็คือโจมตีอลันคาแรงขึ้น สกิลลิงก็คือลดเวลา cooldown ของสกิลลงไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าลิงเนี่ยดีโคตรๆ สกิลอาร์บิของอูริวนั้นค่อนข้างจะโหดมากๆครับ ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดากับสกิล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของสกิลหนึ่งฮิต ไม้ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็โจมตีใต้ดินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็โจมตีทะลุกาดได้ด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อูริวนั้นสามารถตีทั้งใต้ดินและก็ทะลุกาดได้ค่อนข้างจะแจ่มโคตรโคตร สกิล อาร์ บี ดี สกิลลิงดี อูริวนั้นเอาไปเลย ยี่สิบ เต็ม สิบ ครับ โหดโคตรโคตรเก่งมากๆ อาจจะสกิลดูไม่สวยงามมาก แต่ผลลัพธ์นั้นค่อนข้างจะแจ่มครับ ลิงดี อาร์ บี ดี ยี่สิบ เต็ม สิบ ครับ อูริว
野郎。
波動のさんじゅういち、シャッカー砲。
และก็เลนจิครับ skill ของเลนจินั้นอ่าดูธรรมดานะครับหนึ่งด้านหน้าสามด้านหน้าสองจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปรอบตัวคงอยู่ประมาณห้าวิ ซึ่ง skill สองเนี่ยมันแจ่มนะคือมันเข้ากับเลนจิมากๆเพราะเลนจินั้นเป็นสายตีธรรมดาเนาะ อ่ามีพลังโจมตีธรรมดาครับอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด skill ผู้สังหารก็คือโจมตีเอสปาด้าแรงขึ้นโจมตีเอสปาด้านั้นเอาไปลงพวกหอคอยหรือไม่ก็ quest guild เนี่ยดีอยู่นะ แต่ถ้าด่านปกติด่านปกติผมคิดว่าดูอาจจะได้ใช้งานน้อยหน่อยเนาะแต่ใน quest guild อ่ะอ้อ quest guild ก็ไม่น่าได้ฮะเพราะ quest guild ส่วนมากมันต้องเป็นสายตี skill ใช่ไหมล่ะ แต่เลนจินั้นเป็นสายตีธรรมดา เพราะฉะนั้นงานหลักๆน่าจะเป็นพวก raid boss หรือไม่ก็พวกอาหอคอยซะมากกว่าเนาะเลนจิเนี่ย skill link ก็คือเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี ก็จะมี ตีธรรมดา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตี skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตการตีธรรมดาเพิ่มขึ้นหนึ่งฮิตแล้วก็ทำให้ติด R เลือดไหลนานขึ้นสองวิแล้วก็ถ้าหากศัตรูติดเลือดไหลจะตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากติดเลือดไหลตีแรงขึ้นสี่สิบปกติสมมติตีหนึ่งร้อย ติดเลือดไหลตีเข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ skill สอง skill สองนั้นจะทำ damage ได้รัวมากๆซึ่งหมายความว่าศัตรูนั้นจะติดเลือดไหลได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ถือเป็น combo ที่ดีนะ combo ดีนะครับ กด skill สองปุ๊บหมุนหมุนทำ damage ศัตรูติดเลือดไหลปุ๊บตีไปเข้าแรงขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่แล้วก็มีการลดเวลา cooldown ของ skill ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีลดเวลา cooldown ด้วย <laughs> ถ้าสมมุตินะเปลี่ยนจากลดเวลา cooldown เนี่ยเป็นถึกขึ้นหรือไม่ก็การชะงักเนี่ยน่าจะจำกว่านี้เนาะ แล้วก็ถ้าหากมียมทูตสีม่วงในทีม จะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะเพิ่มให้กับตัวเองด้วยนะ ซึ่งอาเรนจินั้นอาจจะมองว่ามันเพิ่มพลังโจมตีน้อยไปหรือเปล่าแค่ ยี่สิบสามสิบ เอง แต่ถ้าคุณคิดโดยรวมนะ ลิงก์ ยี่สิบ อาบิ สามสิบ แล้วก็ยมทูตสีม่วงอีก ยี่สิบ กลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรวมเพิ่มไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากศัตรูนั้นติดเลือดไหลอีกเพิ่มไปอีก สี่สิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเพิ่มพลังโจมตีโดยรวมนั้นค่อนข้างจะเยอะนะ ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ตีธรรมดาเนี่ยแรงนะครับ แรงอยู่นะครับ
僕は研究者だ。いかがかな。遠慮は無用だよ。終わりにしようか。いかが。遠慮は無用。いかが。終わりにしようか。遠慮は無用。いかが。いかが。遠慮は無用。終わりにしようか。暴れるなよ。できるだけ完品に近い形状で死んでくれ。
และก็ซาเอลอพอลโลแกรนครับ ซึ่ง skill อะ skill ก่อนนะ skill หนึ่งนะจะเป็นการปล่อยลูกน้องออกไปด้านหน้าประมาณกี่ตัวนะสามตัวใช่ไหมซึ่งถ้าใครที่เคยลงหอคอยประมาณชั้นที่สามสิบมั้งของหอคอยลุงสังเงสึอะคุณจะเจอกับไอ้เจ้าหมอนี่เลยไอ้เจ้าหมอนี่เลย skill เหมือนกันเด๊ะๆ <laughs> skill ในการปล่อยลูกน้องออกไปเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆเลยก็ประมาณว่าเคแลบคงเห็นว่า skill มันสวยดีมั้งเลยเอามาใส่ตัวละครใหม่เนาะก็ดูแปลกดีแหละดูแปลกดีเนาะแล้วก็ skill สองผมชอบ skill สองนะมันดูมีอะไรอ่ะคือมันเป็นการปล่อยลูกน้องออกมาจากพื้นดินแล้วก็มีพายุหมุนออกมาประมาณห้าวิเนาะ skill เอฟเฟกต์ดูแปลกดีชอบ ส่วนสามทางหน้าจอนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้เป็นสายตี skill แบบตีระยะไกล มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ก็ถือกลางๆเนาะแล้วก็ skill ผู้สังหาร skill ผู้สังหารก็คือโจมตีควินซี่แรงขึ้นนี่คือตัวละครตัวแรกของเกมนะครับที่โจมตีควินซี่แรงขึ้นได้ ตัวแรกนะ แล้วก็ skill link ก็คือเพิ่ม drop คริสตัลและก็ gem สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> เนี่ยแหละไอ้ตรงจุดเนี้ยผมค่อนข้างจะขัดใจมากๆคือมันคือตัวละครตัวแรกที่โจมตีควินซี่แรงขึ้นแต่มันได้มี skill link ในการเพิ่ม drop ของ หมายความว่าไอ้หมอนี่คือตัวละครเอาไว้ฟาร์มของเหรอ แล้วก็ skill อาบิก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาแล้วก็ตี skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าศัตรูติดพิษจะตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือดีนะ คือ skill ของมันนั้นค่อนข้างจะหลายฮิตนะครับหนึ่งกับสองหลายฮิตมากๆทำให้ติดพิษได้ง่ายนะครับก็จะตีแรงขึ้นเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็กันไฟช็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่านะตัวละครตัวนี้มันมีสองทางเลือกอะ หนึ่ง ถ้าเคแลบปล่อยอีเวนต์พิเศษที่เป็นอีเวนต์เอาไว้ฟาร์มคริสตัลได้โดยที่ศัตรูนั้นเป็นพวกควินซี่อ่ะไอ้เจ้าหมอเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แจ่มมากๆกับสองไม่มีอีเวนต์นั้นไอ้หมอนี่ก็จะกลายเป็นตัวละครเอาไว้ฟาร์มคริสตัลหรือเอาไว้ link skill ให้กับอากอน <laughs> คือมันไม่ตีเองก็เป็น link skill แต่ผมคิดว่าเอาไป link skill น่าจะดีกว่านะเพราะตัวละครที่เป็นศัตรูในด่านของคริสตัลนั้นมันเป็นพวกอายมทูตกับฮอลโลใช่ไหมล่ะ และไอ้หมอนี่ตีควินซี่แรงขึ้นมันก็ไม่ค่อยมีผลเนาะใช้อากอนน่าจะดีกว่านะครับเพราะมันตีไกลเหมือนกันด้วย ก็ไม่รู้ว่าเคแลบเขาจะเลือกทางไหนเนาะทางหนึ่งหรือสองนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็ ดีแหละ สิบเต็มสิบนะครับ โอเคกาชารวมประมาณนี้เนาะ ต่อไปกาชาเดี่ยวครับกาชาเดี่ยว เริ่มจากกาชาเดี่ยวของซาเอลอพอลโล แกรนครับ กาชาเดี่ยวเอาตัวละครตัวแรกของกาชาเดี่ยวก็คือ เนลเลียนเนลค่อนข้างจะดีนะมันคือตัวละครสายตีระยะไกลที่ติดไฟค่อนข้างจะง่าย ตีไกลหลายฮิตติดไฟง่ายขอให้ไปแปดคะแนนครับเนลเก่งนะ ต่อไปก็คือลิซ่าอีกแล้ว ลิซ่าลิซ่าเนี่ยคือลิซ่าก็เก่งแหละแต่ผมเห็นหน้าจนเบื่อเลย เจ็ดคะแนนครับเจ็ดคะแนนครับลิซ่า ไอเซนไอเซนตัวละครตัวนี้ตีไกล skill สอง buff เกราะแล้วก็ตีทะลุกาดได้ด้วย skill ไม่ตายสามารถแปลงร่างได้ขอให้ไปสัก เก้าคะแนนครับเก้าคะแนนครับไอเซน แล้วก็ลูเคียจัง ลูเคียจังที่เอาไว้ฟาร์มน้ำหอมสีส้มครับเอาไปเลยสิบเต็มสิบลูเคียจังครับดีมีประโยชน์ แล้วก็ซาเอลพอลโลแกรนสิบเต็มสิบครับ โอเคต่อไปกาชาเดี่ยวของ เลนจิ เลนจิอ่า ตัวละครในกาชาเดี่ยวตัวละครตัวแรกก็คือ ไอเซน ไอเซนตัวละครตัวนี้เป็นสายตีระยะไกล skill สองก็คือจะทำ damage ออกไปด้านหน้าคงอยู่ประมาณห้าวิ คือความสวยงามของ skill นั้นผมให้ไปเลยสิบเต็มสิบ skill สวยโคตรๆแต่ความเก่งกาจนั้นผมคิดว่ายังดูธรรมดาอยู่นะขอให้ไปสักเจ็ดคะแนนครับเจ็ดคะแนนครับไอเซนครับ แล้วก็ลุงฮาจิลุงฮาจิตีไกล skill วงกว้างมี buff เกราะด้วยขอให้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนนครับลุงฮาจิ แล้วก็โอ้งินแอนคิระเอาไปเลยเก้าคะแนนครับตีแรง skill วงกว้างและเป็นตัวคู่ตัวเดียวในเกมตอนนี้ที่เป็นตัวคู่ที่แท้จริงนะ แล้วก็ skill อาบิสามารถโจมตีทะลุกาดได้ด้วย เก้าคะแนนครับงินแอนคิระ แล้วก็อิจิโกะ อิจิโกะอาลาดินนั้นมันเป็นตัวละครอิจิโกะที่ค่อนข้างจะตีธรรมดารัวมากๆรัวโคตรๆ skill สองฮิวเลือดได้ขอให้ไปสัก แปดจุดห้า คะแนนครับ แปดจุดห้า คะแนนครับอิจิโกะครับ แล้วก็เลนจิสิบเต็มสิบครับ โอเคต่อไปกาชาเดี่ยวของอุลิว อ่าอุลิว อุลิวอุลิว กาชาเดี่ยวของอุลิวนั้น ตัวละครตัวแรกก็คือ อูคิโอน่าสามปี อ๋อตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวละครสำคัญในหอคอยบางชั้นเนาะ แล้วก็ skill สองก็คือจะเป็นการ buff เกราะและก็ buff พลังโจมตีได้ด้วยเป็นสายตี skill แบบตีใกล้ โดยรวมถือว่าดี skill link ก็ดีมี skill ในการการติดชะงักด้วยผมเคยเอาไอ้เจ้าหมอเนี่ยลง พี วี พี นะสมัยก่อนอะ ค่อนข้างจะแจ่มนะครับขอให้ไปแปดคะแนนครับไอ้เจ้าอูคิโอล่าแปดคะแนน โคกะ โคกะเก่งมากๆ แปดจุดห้า คะแนนครับ skill ดี skill link ดี skill วงกว้างมาก แปดจุดห้า คะแนน ลูเคียจัง ลูเคียจังเหมือนโคกะครับ skill ดีวงกว้างลิงก์ดี แปดจุดห้า คะแนนครับโอ้โห มันมีทั้งโคกะและก็ลูเคียจังแจ่มจังเว้ย แล้วก็โยรุอลาดินเหรอโยรุตัวละครตัวนี้สายตี ธรรมดาอืมมี skill ในการการติดชะงัก skill สองก็คือการ buff โจมตีได้ ดูก็ดู skill เหรอผมคิดว่ามันตีไม่รัวมันแต่มันตีวงกว้างอยู่นะขอให้แปดคะแนนครับแปดคะแนนครับโยรุครับ แล้วก็อูริวเอาไปเลยยี่สิบเต็มสิบอูริว อืม โดยรวม โดยรวมถือว่ากาชาใหม่เนี่ยตัวละครก็ถือว่าดีอยู่นะ อูริวเลนจิไอ้เจ้าซาเอลเนี่ยถือว่าดี แต่ อาเอฟเฟกต์การโจมตีพวกอา skill เนี่ย มันดูธรรมดา <laughs> skill อาจจะไม่สวยงามมากนะ skill อาจจะไม่สวยงามมาก แต่พวกอาบินู่นนี่นั่น skill skill link ถือว่าดีนะครับ ก็กาชาใหม่เนาะจะมาตั้งแต่วันที่ สิบหก ขึ้นไปนะครับ สิบหก จะมาเนาะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลิงก์เราเก็บใต้คลิปนะ สวัสดีครับ